ปรแกรมวันแรกยังได้มาลงเรือยอชต์สุดหรูขนาดนี้เลยนะคะ หมูฮองนะคะขึ้นชื่อมากๆเลยของที่นี่นะคะ เจ็บปากค่ะทุกคน มันว้าวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างในกันเลยค่ะ แบบฝรั่งฝรั่งจีนๆหน่อยๆ สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว ล็อบสเตอร์ตัวเป็นๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝ้ายก็อยู่กันที่ภูเก็ตแล้วค่ะ ทริปนี้นะคะฝ้ายจะพาทุกคนไปกินเที่ยวแบบฟินๆ กับ Property Tour by CISSA Group ค่ะ และที่สำคัญได้ความรู้เรื่องการลงทุนอีกด้วยฝ้ายจะพาทุกคนไปพักโรงแรมสุดหรูย่านหาดในหาดงั้นเราไปกันเลยไหมคะ ตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่กันที่ย่านเมืองเก่าค่ะ ถ้าใครมาภูเก็ตแล้วมาไม่ถึงย่านเมืองเก่าถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เมืองเก่าภูเก็ตนะคะ ตกแต่งด้วยศิลปะชิโนโปรตุกีสค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ จะเห็นได้ว่าตึกของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์จีน แล้วก็เป็นยุโรปหน่อยๆ สวยมากๆเลยค่ะ ฝ้ายก็อยู่ที่ร้านลับๆประจำเมืองภูเก็ตค่ะ ร้านบักกะเต๋หม้อไฟแม่อนง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ และร้านนี้นะคะเปิดมามากกว่า สิบ ปีค่ะ และยังขึ้นชื่อในเรื่องเครื่องยาจีนที่สำคัญเขาว่ากันว่ากระดูกหมูเนี่ยละลายในปากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว้าว ขนาดโปรแกรมวันแรกยังได้มาลงเรือยอชต์สุดหรูขนาดนี้เลยนะคะ ตื่นเต้นสุดๆไปเลย สาวๆ อย่างเราก็ยังไม่ลืมพลาดที่จะถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินค่ะ ฝ้ายก็อยู่ที่วินแดมแกรนด์ในหานบีชภูเก็ตแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเช็คอินก่อนนะคะ ความ glam ของโรงแรมวินแดมแกรนด์ในหานบีชภูเก็ตนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามาตรฐานต่างๆของเขาเนี่ยทั้งห้องพัก Facility แล้วก็การบริการเนี่ยสมกับเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวพรีเมียมจริงๆค่ะฝ้ายซื้อ Property Tour มาครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะที่ได้มาพักที่นี่ สาม วัน สอง คืน ต้องแอบกระซิบบอกเลยนะคะว่าค่าห้องพักคืนนึงก็ ห้าพัน กว่าบาทแล้วค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ คุ้มแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ
และที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ที่นี่ยังห่างจากหาดในหันแบบเดินถึงสบายๆเลยค่ะ
หาดในหานก็เป็นอีกหาดหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆของภูเก็ตค่ะ น้ำที่นี่นะคะใสมากๆและเม็ดทรายก็ยังขาวอีกด้วยค่ะ ยามเย็นแบบนี้นะคะ ได้เดินเอาเท้าจุ่มน้ำเนี่ยรู้สึก fulfill สุดๆเลยค่ะ ทุกคนคะวันนี้ก็เป็นวันที่สองของฝ้ายแล้วนะคะ ที่อยู่กับ CISSA Group วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาทานอาหารเช้าของที่นี่ค่ะ เป็นสไตล์แบบ buffet breakfast นะคะลายอาหารของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ main course นะคะก็จะเป็นในส่วนของออมเล็ตแล้วก็เบคอนสุดโปรดของฝ้ายเองค่ะ เริ่มต้นวันโดยการมาไหว้พระนะคะที่วัดฉลองค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆ ชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยต้องมาสักการะบูชาหลวงพ่อแช่มที่นี่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่มาภูเก็ตแล้วขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารทะเลค่ะ ถ้าอยากจะซื้อกลับไปปิ้งย่างเอง หรือว่าจะให้ร้านแถวๆนี้เขาปิ้งย่างให้ก็ย่อมได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตลาดอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเลย หอยตัวใหญ่มากๆค่ะ ว้าว ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านตู้กับข้าวแล้วค่ะ ร้านตู้กับข้าวนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ต แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าภูเก็ตเนี่ยได้รับขึ้นชื่อในเรื่องของ gastronomy ด้วยนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องของการรังสรรค์วิทยาการอาหารเลยค่ะ จากยูเนสโกเลยนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เป็นพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดเลยนะคะ รู้สึกฟินมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่บางลาป่าตองค่ะ เป็นสวรรค์ของยามค่ำคืนเลยนะคะสองข้างทางนะคะ ก็จะมีร้านอาหารและก็ผับบาร์มากมายเลยค่ะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ อยากเข้าไปเที่ยวแล้ว ไปไปกันนะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะฝ้ายก็เพิ่งตื่นนอนค่ะ ไม่อยากจะลุกเลยค่ะ เตียงที่นี่นอนสบายมากๆค่ะ เตียงนุ่มดูดวิญญาณสุดๆนะคะ แอร์ก็เย็นมากๆเลย ให้ feel แบบว่าวันนี้ได้มาพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วค่ะ เวลา สาม วัน สอง คืนของเราผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ วันนี้ทาง CISSA Group จะพาเราเดินชมโครงการ พร้อมกับแนะนำแพ็กเกจการลงทุนในโครงการระดับ ห้า ดาวพรีเมียมแห่งนี้อีกด้วยค่ะ นักลงทุนที่ชื่นชอบในการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนและไลฟ์สไตล์ดีๆ แบบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ Property Tour by CISSA Group นี้จัดเต็มทั้งกินเที่ยวอิ่มบุญอิ่มใจจริงๆเลยนะคะ แถมพอได้เดินชมโครงการแล้วก็ฟังแพ็กเกจการลงทุนแล้วเนี่ยมันเหมาะกับนักลงทุนรุ่นใหม่อย่างเราจริงๆเลยฟินจริงๆเลยค่ะสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ไม่ทราบว่ามีกี่สระคะ
ประมาณสิบสาครับใช่ครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
สิบสระค่ะทุกคนว้าวมากๆเลยค่ะโอ้โหมันใหญ่มากแล้วก็มีทั้งสิบสระอย่างนี้ไปชอบมากเลยค่ะ คุ้มมาก ๆ เลยค่ะ ได้สิทธิประโยชน์พิเศษเยอะขนาดนี้ต้องลงทุนแล้วค่ะ ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่ที่ร้านพรทิพย์ค่ะ ร้านขายของฝากนะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ จะต้องมาแวะที่นี่เลยค่ะ เพื่อซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปนะคะ เราไปดูกันเลยไหมคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตามฝ้ายมาเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ได้อยู่กับ Property Tour by CISSA Group ค่ะ รู้สึกว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ ได้ทั้งกินนอนเที่ยวและที่สำคัญนะคะ ยังได้ฟังแพ็กเกจที่ว้าวมาก ๆ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ หากใครต้องการประสบการณ์เดียวกับฝ้ายนะคะ สามารถติดตามข่าวสารและก็สอบถามได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ